เราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่อยากจะทุกข์ ไม่มีใครปรารถนาที่จะมีความทุกข์นะ แต่ความทุกข์นั้นมาจากเหตุปัจจัย เรียกว่าตัณหาหรือว่าอุปาทาน จะมาภาวนาให้สงบ จิตมันก็ฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ อยู่เสมอนะ เราก็ต้องใช้การพิจารณาเป็นหลัก พิจารณา คิดถึงเรื่องของบุญ คิดถึงเรื่องของกุศล บางทีก็เราก็จำไม่ได้นะ เราก็จดไว้จดไว้แล้วก็มาอ่านออกเสียงกันนะ ฟังก่อนเตรียมพร้อมมาชุดเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะ ธรรมะชุดเตรียมพร้อม ตกเย็นมาแล้วก่อนจะหลับก็มาคิดถึงความดี วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของเราก็ได้นะ หลับตาลงไปแล้วอาจจะไม่ได้ตื่นมาก็ได้ เราก็เตรียมพร้อม ภาวนาสวดมนต์ภาวนาทำใจให้ เบิกบานและคิดถึงเรื่องของบุญจนกว่าจะหลับไป เราทำบุญมาแล้วปิติใจ ที่เราไปทำบุญเห็นพระสงฆ์เยอะๆเป็นร้อยรูปมารวมกัน แล้วเราทำบุญอะไรที่อิ่มใจสุขใจ นะเราก็ระลึกถึงบุญนั้นนะ อยู่เสมอ การตามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ของการให้เป็นอารมณ์ของใจเบิกบานใจ ใจเราก็ผุดผ่องเข้ามาผ่องใส สบาย อิ่มใจ ในบุญนั้น สิ่งที่เราได้ทำอย่างนี้ได้ก็เพราะมี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างบารมีมาเกิดขึ้นในโลกก็คิดถึงองค์ของบารมีของพระองค์ ที่พระองค์ได้สร้างบารมีมา คิดอย่างนี้ จิตใจก็เบิกบาน เป็นพุทโธเหมือนกันพุทโธน้อยๆสาวกกับพุทโธเกิดขึ้นมา ก็เบิกบานขึ้นมาบ้าง ก็ซาบซึ้งใจอิ่มใจปีติใจเกิดขึ้นเลย แล้วเราไปร่วมกันได้ฟังเสียงสวดมนต์ก็รู้สึกอิ่มใจ กระแสธรรม กระแสของธรรมะ เสียงที่เข้ามาเรารับรู้ได้ จิตใจช่วงนั้นมันก็เลย ไม่มีความวุ่นวายไม่มีความสงสัย ไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง เป็นอารมณ์ของบุญเกิดขึ้นมาปีติเกิดขึ้นมา น้ำตาไหล กายเรา โยกโคลงได้กายเบา กายขยายใหญ่ได้ขยายเล็กได้ เกิดปิติขนลุกขนชัน ถ้ามากๆก็หมดกายมันรู้สึกมันอิ่มใจว่าง เราจะเห็นนี่อานิสงส์ของเรื่องว่าเรื่องของบุญนะ บุญ บางคนเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นได้นานๆ เป็นกุศลความฉลาดของจิตที่สงบ เราก็ระลึกถึงอารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของใจ ในการฝึก สมาธิ ก่อนนอนก็คิดถึงว่า ตื่นขึ้นมาแล้วยังมีชีวิตอยู่เอาก็สร้างความดีอีกต่ออีกหนึ่งวัน พยายามรักษาใจของเราอีกหนึ่งวันให้มันดี ในระหว่างวันก็คิดถึง ความดีอยู่บ่อยๆ เป็นการพิจารณา ให้เราจิตสงบนิ่งเลย นี่เวลานั่งอาจจะรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกทำให้สงบนิ่งๆพักจิตเป็นบ้านที่พักของใจของเราบ้าง จะได้พิจารณา เรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อเราให้พึงร้อนมาก็พิจารณา ความทุกข์ที่เราได้รับเราก็จะมีปัญญาขึ้น ก็จะได้บรรเทาลงไปเรื่อยๆตามระดับนะ ความทุกข์จะบรรเทาลงไป ตามระดับ ทีละน้อยละน้อยละ ถ้า ใจเราไม่วุ่นวายมาก แล้วก็แบ่งเวลาทำการงานมากเกินไป แม้แต่ช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปมันก็วุ่นวายได้เหมือนกัน ก็ให้พอดีพอดีให้มีโอกาสมีเวลาสำหรับตัวเรา ให้สงบเป็นสำคัญ สิ่งทั้งหลายมันก็สำคัญอยู่ แต่ความปล่อยวางนั้นสำคัญกว่าอีก นี่เรายังปล่อยวางไม่ได้ปัญญายังไม่เกิด เพราะสติสมาธิไม่ตั้งมั่น ก็ต้องมาฝึกกัน ฝึกจิต ของเรา ในนักปฏิบัติธรรมดาแล้วก็ฝึกแล้วก็ใจร้อนพอจะฝึกก็ใจร้อนมากอยากให้เร็วๆสงบเร็วๆรู้เร็วๆ ไม่อ่านตำรับตำราก็รู้แล้ว ท่านบอกไม่ยินดีไม่ยินร้ายก็พยายามจะเป็นอย่างนั้น นั่นก็กลายเป็นตัณหาไปอีกนั่นต้องระวัง ค่อยๆเป็นไปพิจารณาและสงบ นิ่งขึ้นมา สมาธิเกิด แล้วเราจะเห็นธรรมะเป็นอัศจรรย์แหละ เบื้องต้นมันยังไม่เกิดอ่ะ มันรู้อยู่ทุกอย่าง แต่ว่าเรายังทำไม่ได้อย่างนั้น แต่เรายังไม่หยุด เหมือนกับคนที่ฟังเทศน์หลวงปู่ชาโอ้หลวงปู่ท่านเทศน์ทุกอย่างเลย ดีหมดแต่ว่าเราทำไม่ได้ ทำไม่ได้ก็พยายามทำก่อนอดทนก่อนฝึกก่อน สวดมนต์ภาวนานี่ไม่ให้ขาด ฟังธรรมอย่าไปให้ขาด ทำให้ต่อเนื่องนะ เบิกบานใจขึ้นมา พร้อมทำสมาธิไปด้วย ในที่สุดแล้วจิตมันก็สงบขึ้นมาได้ปิติเกิดขึ้นก็ไม่สงสัยรู้จักแล้ว บางทีกายมันแน่นเหมือนก้อนหินตั้งอยู่แล้วเป็นความสุขนะสุขมากเป็นความรู้สึก มีความสุขใจ ปิติสุข วิตกวิจารปิติสุขนั่นนะ สุขะสุข แต่ถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้สุขเหมือนกันสุขกอไก่มันสุขแบบ มันจะไม่ มันจะเสียหายได้ มันเป็นความร้อน ถ้ามันเกินไปความร้อนความโลภก็ร้อน ความโกรธก็ร้อนความหลงก็ร้อน เพราะฉะนั้นก็ต้อง ฝึกจิตกัน ละโลภละโกรธละหลง ละความร้อนได้ใจก็เย็นก็เรียกว่านิพพานนั่นนะ งั้นเราก็ฝึกสิ ฝึกไปเถอะพยายามทำไปมีศรัทธา ในทรัพย์มาก็ทำบุญทำทานตามกำลังของเรา ไหนจะปัญญามันจะเกิดขึ้นนะเอ๊ะเรามีมากๆจะทำอะไรเนี่ย ศรัทธามันมีแต่ทรัพย์ก็ไม่มากแต่มีกำลังใจจะทำนี่ศรัทธาทำกันนะ เพราะฉะนั้นจะจะนับเป็นจำนวนเงินก็ไม่ได้หรอก คนนี้ทำมากคนนี้ทำน้อยมันอยู่ที่ใจ ใจที่มีศรัทธามาก แม้ว่าวัตถุข้างนอกมันน้อย แต่ว่าทำแล้วอิ่มใจสุขใจเบิกบานใจ นี่ก็เรื่องของบุญ ในเบื้องต้นคนเรามันก็เกิดขึ้นมามันก็มีแต่ตัวเราของเรา เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ จน เราไม่เรื่องทุกข์อริยสัจ ว่าทำไมความทุกข์มันอย่างนี้ในใจ เออ ทุกข์จนว่า ทานไม่ได้นอนไม่หลับก็สับกระส่าย เอ้าเห็นโทษแล้ว มันทุกข์อย่างนี้ทั้งไง เราไม่เคยเป็น ถ้าเราเคยทำความสงบได้มันก็กลับย้อนกลับไปคิดถึงสมาธิ ที่เราเคยทำได้มีความสงบใจเนี่ย สงบใจ ปิติใจ เกิดขึ้นมาเคยทำได้กายเบาจิตเบาอิ่มใจ ก็ย้อนกลับเราต้องทำใหม่มานั่งสมาธิฝึก เมื่อก่อนนี่ก็เห็นประโยชน์ในการฝึกแล้วก็ทิ้งกันไปนาน ไม่วุ่นวายต่ออารมณ์ทั้งหลายนะ พอเห็นโทษเห็นทุกข์ขึ้นมาก็กลับเข้ามาปฏิบัติอีก ฝึก ปิติเกิดสุขเกิดขึ้นมาเข้าใจเห็นสภาวะธรรม มันเป็นอัศจรรย์เนาะ ตาเห็นรูปเราก็เห็นอยู่ทุกวัน เป็นตัวเป็นตน มันหนึ่งเห็นสรรพสิ่งมารวมกันเข้ามาแล้ว ใจมารวมกันเข้ามาเห็นสรรพสิ่งเป็นความว่างอัศจรรย์มาก เราฟังก็ฟังอยู่ อ่านตำราก็อ่านอย่างวิปัสสนาเก้า วิปัสสนาญาณเก้าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เห็นความเกิดดับเห็นสังขารเป็นของน่ากลัว วางอุเบกขาในสังขารเห็นแต่ความขารมันดับไปอย่างเดียว เห็นสังขารนี่มันเป็นสิ่งที่ทรุดโทรมไม่สวยไม่งาม เราก็อ่านก็รู้ แต่มันไม่เห็น มันเห็นขึ้นมาแล้วมันซึ้งขึ้นมาในใจนะการเห็นธรรม นั่นพวกเราก็โชคดีละทั้งพระทั้งโยมก็แล้วว่าตั้งใจ ที่จะบำเพ็ญที่จะปฏิบัติที่จะฝึกจิตฝึกใจของเรา ให้มันสงบให้ได้ มีทานมีศีลเป็นเครื่องประคับประคองไว้ สร้างความดีไว้คิดถึงความดีทุกวัน ในยุคสมัยนี้มันก็ฟังธรรมะออนไลน์ก็ได้ รีทรีตออนไลน์ก็มี ก็พยายามสนใจฝึกกัน อยู่ไกลๆมันอยู่ใกล้ เห็นไหมอารมณ์ย่อลงมาแล้วเดี๋ยวนี้ ติดต่อกันได้เมื่อก่อนเนี่ยจะฟังธรรมก็ยาก อยู่กับครูบาอาจารย์หลวงปู่นานๆถ้าการอบรมครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่ง่าย เทปเครื่องมือสื่อสารมันก็น้อย เดี๋ยวนี้ถ้าคนฉลาดก็หาได้ แต่ถ้า คนที่ไม่ฉลาดจำนวนมากมันก็ไหลไปตามโลกอีกเพราะว่าเรื่องของโลกมันก็มากขึ้นไปอีก แต่คนฉลาดก็หาหนทางที่จะศึกษาธรรมฟังธรรม ปฏิบัติธรรมให้เบิกบานใจบุญทำเอาไว้ อะไรเป็นบุญพยายามทำเถอะ อะไรเป็นกุศลพยายามสร้างอีก แล้วบาปมันเป็นบุญเนี่ย จึงทำใจให้ผ่องใสให้สังเกตใจเราเป็นธรรมชาตินะ บางทีใจเราก็น้อยใจมันก็มี อิ่มใจก็มีเบิกบานใจก็มีมันเป็นธรรมทั้งนั้นเลยเห็นไหม ความน้อยใจความเศร้าใจความเสียใจความดีใจ เบิกบานใจความมีปิติใจสุขใจ นั้นมีกิเลสมีความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมแต่สังเกตมันไม่มีอะไรคงอยู่เลย ธรรมที่เรา เกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่าสักแต่ว่าธรรม สักแต่ว่าจิตสักแต่ว่าเวทนาสักแต่ว่ากาย กายมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปเสื่อมไปเรื่อยทุกลมหายใจเข้าออก นี่ก็เป็นทางเดินเราก็จะได้เห็นธรรมะได้ อัศจรรย์ว่าสักแต่ว่าธรรมเนี่ยนะ กิเลสก็เป็นธรรมะฝ่ายอกุศล มรรคก็เป็นธรรมะฝ่ายกุศลเอา สติปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดอิทธิบาทสี่ รวมกันแล้วเป็นโพธิปักขิยธรรม ก็เป็นธรรมะฝ่ายกุศลก็เกิดดับนะ นี่แต่ในเบื้องต้นเราก็มาเรื่องของกายซะก่อน นะตามดูจิตรักษาจิตเห็นจิตแล้ว เกิดความโลภก็มาพิจารณากายเกิดความหลงพิจารณากาย โลภก็หลงพิจารณาที่กายนี้ลงมาให้เห็นไตรลักษณ์เป็นปัญญา ฝึกอดทนปฏิบัติพิจารณาเสมอๆเป็นกรรมฐานของเรา เป็นอุบายวิธีบางคนจะพุทโธธัมโมสังโฆอย่างเดียวก็ได้ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ใจคนฟุ้งซ่านต้องใช้การพิจารณาให้มาก ให้สงบให้ตั้งใจจะได้เห็นธรรมกัน